สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเนาะจ้า มื้อนี้กะมาพบกับน้องแพรวคือเก่าเนาะพี่น้องวันนี้น้องแพรวกะ มาหาหลอบปฐมเนาะพี่น้อง มาเลาะเบิ่งว่ามีหยังเนาะ ปกติน้องแพรวกะสิเลาะแต่โรงเรียนมเนาะจ้า ป้าลุง ปีนี้น้องแพรวกะสิมาหาเลาะเบิ่งปฐมเนาะพี่น้องว่ามีขนมหยังขายแหน่เนาะ เฮ้ยยังอันนี้
ขนม
เฮ้ยสอง งามสอง มียังสองนี่ เฮ้ย
ดินน้ำมัน
เออดินน้ำมัน
เบิดอีกแตกแตกเบิดไอ้สุดท้ายรถนี่
นี่เนาะ
รถพี่น้องรถยังมา ดินน้ำมัน
น้องแพรวกะมาปฐมกับ สาวนี่สาวลาว
สบายดีพี่น้อง
แล้วก็สาวแพรวแล้วก็สาวบูน้อมนะพี่น้อง
สบายดี ไม่ยังอันนี้กระทา
บ่แม่นกระทะหรอกมันเป็น
บิ๊กนะเออบิ๊ก
บิ๊ก บิ๊กมาจากปะลุง
ชาไข่หมก
ชา
ชาไข่หมกบ่เนี่ย
ผม
โอ้ยอยาก
หมูก็บ่ซื้อนะพี่น้อง เฮ้ย เยลลี่นอนเน็ต
ยินดีนอน2,000
บอกใครบอกใคร
ไม่แบบ อันนั้นก็จะเป็นยังเกาะ
กินบ่ได้ลูกกินบ่ได้
เออเฮ้ย
นุ่มไข่หมกนะพี่น้อง
สติ๊กช็อกโกแลตนะจ้าปะลุง
นี่ก็มีพิซซ่าน้อย
เฮ้ยมีมันไมโลพร้อม
มันเมโล ปะ
น่ากินแฮงเลย
บ่ลูกบ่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 ผู้ย่าง
ลงกะสีลงทางนี้
เอออันนี้จักพัน
กินนมกินนมกินบ่นมนะแมวนมกินบ่
อันนี้จักพัน
สามคือกัน
สาม
โอเค กินว่านมนี่กินบ่
อ้าวไปใช่เลย โอ้ไปกูท่าโม กระติกกระตับ บ่ได้หยังเลย ได้แต่ดินน้ำมัน น้องแล้ว จักพันว้าสาม จอกละ1,000อันตราย ปฐมนะพี่น้อง พี่น้อง
มันที่ชายลุงบ่จะเฮ้ย
พี่ชายลุง เฮ้ย มาแล้ว <laughs> น้องแพรวก็ลงมาเลย <laughs> มาที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง ลงมาว่าสิไปหากินข้าวเนาะจ้าป้าลุง หิวข้าวจนใส่สิขาด หากินข้าวกินน้ำแล้วเนาะจ้าป้าลุง หิวข้าวกระเดียกกระดอ
อันนี้ก็ซื้อนะ
เนี่ยแพ้อะไรก็คือ ขี้เหรอของโอเค
นั่นนั่น
คือสุดยอด
โอ้ยเหยียบนะแม่
บ่มีเงินซื้อจ้ะ เออ คือต้องคุณชาพี่เป็นอย่างเฮ้ย เป็นอย่างเราไปเบิ่ง หนังอยู่
พอดเลยอ่ะ
แม่นบ่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เขาจะ น้องจำกูเนี่ย
หากินเด้อ
เขากินด้วยเหรอ <laughs>
เอาไปซื้อไปเบิ่ง
แถวนี้ก็พ่อนะไม่น้องซ้อมเต้นเนาะซ้อมเต้น ซ้อมให้ยังน้องแพรวกับบ่จักดอก ไปแหละพี่น้อง ไปเบิ่งแป๊บเดียวนึง ไปเด้อเจ้
มาได้มึงชิเต้นบ่ ชิเต้นนะ ไปได้ไหม
เอารถบิลการถ
เต้นคนละแบบ เด็กน้อยเต้นเนาะ
หิวข้าวเนาะพี่น้องเมื่อนี่ก็กินยังบ่ได้ยังเว้นตามมาขุง <laughs> กินยังบ่ได้อีกเลยยังเว้นตามมาขุงพี่น้องเอ้ย
ตำหุ่งเนาะอยากเขาแห้ง หมูเขาก็ไงกับหมูได้ เพิ่นก็สิไปกินข้าวกินตำหุ่งคือเก่าบ่มีหยังกินเนาะ
บ่มีหยังกินจักดิ
มีหยังกระเพง งอกมาขนมกูกินมันกะ โอ้ยห่า
บ่ เป็นยังเฮ้ย
พ่ออยากเลย
เข้าห้องก่อนเนาะพี่น้อง น้องแพรวกะสิไปหาซื้อกินก่อนเนาะจ้าป้าลุง ไปจะไปจ่ายเงินให้หมู่
ของกู
บ้านนี้น้องแพรวกะสิลงไปซื้อตำมะหุงเนาะจ้าป้าลุง หิวข้าวจนใส่สิขาดพี่น้องเอ้ย
ที่น้องเน่ก็มีแต่หลอกโรงเรียนเนาะพี่น้องว่าน้องเน่ ไม่ได้ไปใส่ออกไม่ได้ออกหน้าเนาะ เพราะว่าสิออกมื้อน่ะฝนตกแฮง
เพิ่นถ่ายคลิปเนาะจ้าป้าลุง
ก็ไม่ได้ออก ไปช่างห้างเออทองเนาะ
ห้างปลาทอง <laughs>
เออปลาทองนั่นแหละเออทองจ้ะ บอกแล้วบอกเอาเพชรได้
ว้าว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 
บ่ต้องเอาเพชรบ่
บอกเกือบลมปากแตกของขี้ดิน ตัวบอกเราบ่ต้องเอาเพชรปันได้กินเพชรบ่ได้เนาะจ้าป้าลุง
หนึ่งเขาสิเอา อ้าว ลืมว่าตัด จับจับจับ
ตอนนี้ก็ตำหุ่งแล้วเนาะพี่น้องในผักสดๆใหม่ๆ อันก็ ตำมะละกอนะพี่น้อง ตำมะละกอ
ตำแล้วแหล้วเนาะวันนี้ก็สิพากันขึ้นมากิน
<laughs> ยิ้มเป็นตาญาติเถอะเนาะเจ๊ ว่ากระหมูกะว่าวว่าในใดก็ว่าวไปเลยนะพี่น้อง ว่ากระหมู
นี่ ก็จะกินเมื่อนำทางเด้
ยุบเสียเลย เรือ
ไปตั้ง TikTok นะ
ให้ น้องน้อมน้อยหนึ่ง
ซีมกู
ซิม
โอ้ยกูไม่ได้ซีมเลย
เฮ้ยเอาคลิปอันนี้ลงเลยนี่ บ่อยากเรียนเพลง TikTok เด้อ
ผมกับรถแดง
เอาลงเด้อ
คลิปนะ
เด้อ
ตอนนี้ก็ถ้าเบิ่งตอนกินนะพี่น้อง เสียงห้องกะคือพึ่งนั่นเนาะพี่น้องน้องแพ้วก็คือบ่ได้ถ่าย ตอนต่อไปแหละพี่น้อง
เอาหวานเนาะ
ตอนนี้ครูเพิ่นก็กินข้าวแล้วนะพี่น้อง น้องแพ้วก็กินข้าวคือกันเนาะจ้าปลาลุง
เด้ อกินข้าวนำกันพี่น้อง
มาเด้อมาเด้อปลาลุงมากินน้ำน้องแพ้วได้จ้า ผักนะพี่น้องนี่
ผักบง
ผักบง กูจะใส่ตัวเองก็เป็นวะเนี่ย ไอ้กล้องเรื่องน้อง กูถ่ายเอาเปิดดอกพี่น้อง เพิ่นอายกล้องเนาะจ้าปลาลุง
เอ้ย
ไปสร้างในกี้บักบงกะลน ตกปันปันใหญ่ๆด้วย ตอนนี้น้องนี่เพิ่นกะตัดคลิปเนาะจ้าปลาลุง
มันหนัง
กินใส่น้อย
แล้วคือบ่ได้สินมันเนาะ มันยาว
แล้วบ่เฮ็ดเป็นพอเนาะ โอ้โหยาวกระยากกระโด มันย่างอะไรกันเนี่ยไปเปิดอยู่ เฮ้ยไม่ใช่ของเองใช่ของจูเองเลยบอกของเองแล้วว่าไง
ไม่รู้
บอกมันแล้วแตก
โอ้ยบางเองเลยเนาะ
โอ้โห กินตำหุงคู่มือคู่เว้นนอนจ้าปลาลู กินตำหุงคุยคู่เว้น ตลอดตำหุงนี่กินตลอด เจ้าที่เลือดจ้างมือใด แมวน้อง แมวนะพี่น้อง แมวบ้านนอกบ้านนา มาหุงแล้วก็เป็นมะหุงเหิบ
งามหัวใจวะ
น้ำแผ่วกันแจน้ำแผ่ว กันจะหลด เบิ่งมันแข็ง แข็งเลยวะถ้าอ่อนซื่อๆไม่เห็นยัง
เออ
ตอนนี้
หมูอ่ะนะเฮ้ย ให้ลูกนกอีกก่อนให้ได้เฮ้ย
ตอนนี้ทุกคนจะกินกันเบิดเลยเนาะพี่น้อง แซ่บพี่น้อง แซ่บหลายมาเด้อ มาเด้อผัดเบิดเลย
นางจึงยอมติดตามแม่เสือไปถึงในถ้ำ จนเมื่อนางคลอดลูกออกมาเมื่อไหร่ นางก็จะยอมให้แม่เสือกินเป็นอาหาร แม่เสือ
อร่อย
ใจเป็นอย่างมาก
กินข้าวแล้วแล้วก็มาลิ่นดินน้ำมัน เห็นยังน้องเห็นเมนูอะไร
ผัดเผ็ดเบิ่งอ่ะ แต่ติ๊กต็อกกูได้มึงก็ไปตาม
อันนี้เห็นยังนี่เห็นอาหาร
เห็ดมันอบกรอบ
จังแม่นว่าจังแม่นว่า โอ้
นี่
ผัดเผ็ดพี่น้อง
นี่มันกรอบดิ
มันแก้ว
มันแก้วอะไร
สมเด็กน้อยม.1แล้วเป็นเด็กน้อย
แก้ว ผัดเผ็ดผัดเผ็ดหมอพอต้องตื่น ผัดเผ็ด นี่นวดมันวิธี
นี่ก็ได้โอ้โน
เป็นบ้าเลย
ไม่ใช่อยากทำเป็นว่า เรียนหนังสืออยู่มึงก็หยอกไป สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและที่สำคัญก็อย่าลืมกดเอาไหม กดไลค์อย่าลืมกด Subscribe นะเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวว่าสวัสดีจ้าปาลุงคลิปหน้าพบกันใหม่นะจ้า